สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะกำลังจะได้ดูกันแล้วนะคะ โอ้โหสำหรับชื่อไทยร้อนแรงมากค่ะ เพลิงนรกไฟชีวิตนะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณเหรินเจียหลุนนั่นเองค่ะ ชื่อจีนก็คืออูเกิงซีนะคะ เรื่องนี้โปรเจกต์ S Plus นะคะของทาง iQIYI ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยไม่ได้เห็นผลงานของคุณเหรินเจียหลุนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็ได้ fix นะคะว่าพระเอกนั้นจะต้องเป็นเหรินเจียหลุนเท่านั้นค่ะ รอเท่าไหร่ก็รอได้นะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าคุณหลุนเจียหลุนนั้นก็มาเป็นพระเอกให้กับเรื่องนี้นะคะ สมดังความตั้งใจของทางด้านของฝ่ายผลิตของเรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ติดตามชีวิตนะคะ การเจริญเติบโตแล้วก็การความก้าวหน้านะคะ ทางวิชายุทธแล้วก็พลังค่ะ ของพระเอกก็คืออู่เกิ้งนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องหลักเลยก็คือชีวิตของพระเอกค่ะ เล่าเรื่องราวของเขานะคะที่เติบโตมาจากตอนที่เริ่มต้นอ่อนแอก่อน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดนะคะก็สามารถสร้างชื่อเสียงนะคะให้กับตัวเขาเองได้อย่างโด่งดังเลยนะคะละครทั้งเรื่องค่ะก็จะมีภูมิหลังที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็คงเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะมีเรื่องราวของแฟนตาซีนะคะ ในระดับเทพเจ้าแล้วก็เหล่าบรรดาปีศาจนะคะ รวมถึงอารมณ์ความรักความเกลียดนะคะ ที่พัวพันกันมาค่ะ เพราะฉะนั้นในละครเรื่องนี้จะรวมหลายๆอย่างเอาไว้ด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าทุกปมนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นค่ะก็พระเอกของเรื่องเป็นตัวดำเนินเรื่องนะคะ แล้วก็มีเส้นลายความรักอยู่นิดๆนะคะ เรียกได้ว่านางเอกนั้นเอาไงดี <laughs> นางเอกในงานต้นฉบับนะคะ ในนิยายนั้นเรียกได้ว่าประมาณ 2% จาก 100% นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรในเวอร์ชันละครนะคะ ด้วยความที่คนชอบดูความน่ารักของพระเอกกับนางเอกก็เพิ่มบทนางเอกเข้าไปได้นะคะ หวานก็เดาว่าน่าจะมีการเพิ่มบทแล้วก็ขยายบทของนางเอกออกมานะคะ เรื่องนี้เป็นจีน costume โบราณค่ะ เครื่องแต่งกายก็สวยงามมากนะคะ ทั้งตัวของฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเลยละค่ะด้วยความพยายามนะคะอย่างมากมายค่ะของผู้กำกับนะคะที่มีความสามารถค่ะคุณเจิ้งเหวยเหวินนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่เขาตั้งใจกำกับไดเรกสุดๆเลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเรื่องนี้สามารถจะรับประกันได้ในเรื่องของคุณภาพค่ะว่าเป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งนะคะในระดับ top ของปี 2024 เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แน่นๆนะคะ เทคนิคพิเศษ การสร้างฉากขึ้นมารวมทั้งฉากแอคชั่นด้วยนะคะก็ แทบจะพูดได้ว่านะคะเป็นผลงานที่ดีที่สุดในทีมเนี้ยในทีมของแฟนตาซีที่เขาเคยสร้างมานี่เขาพูดไว้ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันแล้วนะคะไม่ว่าจะพูดว่าอย่างไรก็ตามดูกันที่หน้างานแล้วกันค่ะนอกเหนือจากการผลิตนะคะที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยตามโครงเรื่องนะคะผู้นำนะคะของเรื่องก็คือพระเอกก็คือคุณเหรินเจียหลุนนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกแถวหน้านะคะในหมู่นักแสดงที่ทรงพลัง ในวงการบันเทิงจีนในปัจจุบันนะคะไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเท่านั้นแต่ว่าทักษะการแสดงก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะนี่เป็นแบบ professional เป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพแล้วนะคะเขามีความสามารถในการแสดงละครแล้วก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดนะคะผู้ชมเนี่ยให้แบบว่ามาดูซีรีส์ที่เขาเล่นนะคะคือคุณเหรินเจียหลุนเป็นคนที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองสูงนะคะนางเอกของเรื่องนะคะก็คือน้องสิงเฟยนั่นเองค่ะก็เป็นสาวน้อยที่ดวงตานะคะมีความกลมโตแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะได้รับบทเศร้าๆเนาะยังไม่ค่อยเข้าใจกับ <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมน้องชิงเฟยถึงได้รับแต่บทเศร้าๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะความนิยมก็เติบโตมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะก็คงต้องรอบทละครที่แบบจะส่งให้น้องเขาแบบพุ่งปี๊ดขึ้นมานะคะตอนนี้ก็ถือได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ได้รับความรักแล้วก็ความประทับใจนะคะจากผู้ชมไปเรื่อยๆนะคะขอให้มีงานออกมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวบูมเองนะคะน้องสู้ๆนะคะก็ด้วยเอกลักษณ์นะคะรูปลักษณ์ที่สวยงามอ่อนหวานมีความ สดใหม่นะคะแล้วก็ทักษะการแสดงที่ถือว่าดีนะคะแล้วก็การแต่งกายในสไตล์จีน costume โบราณเดี๋ยวนี้น้องเขาก็หา สไตล์ได้ดีแล้วนะคะก็คือจะว่าน้องหาสไตล์ไม่ใช่สิต้องเป็นฝ่ายสไตลิสต์ของกองใช่ไหมคะก็หาเสื้อผ้าแล้วก็ทำทรงผมที่เหมาะกับน้องเขาแล้วเพราะว่าเราสังเกตเนาะในเรื่องแรกๆที่น้องสิงเฟยเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่าแต่งหน้าทำผมแล้วก็เสื้อผ้าไม่ค่อยเข้ากับน้องเขานะคะแต่ว่าพอ มาเรื่อยๆนะคะขยับมาเรื่อยๆพอเป็นเรื่องอื่นๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกแล้วนะคะว่าน้องเขานั้นมีสไตล์การแต่งตัวที่เข้ากับบุคลิกของน้องเขาในจีน costume โบราณได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการได้มาประกบกับคุณเหรินเจียหลุนอีกครั้งหนึ่งในจีน costume โบราณนะคะคือคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในจีนปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นคู่หูที่ดีมากๆเลยค่ะก็มาเจอกันอีกครั้งในจีน costume โบราณนะคะก็ขอให้เรตติ้งปังปังปังนะคะการมาพบกันในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าโอเคเนาะ <laughs> ก็เป็นคู่เคมีที่พวกเราคุ้นชินนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้แนะนำเนาะให้น้องสิงเฟยมาเป็นนางเอกก็คือคุณเหรินเจียหลุนนั่นเองนะคะก็ ถือว่า ทางผู้กำกับก็ให้เกียรตินะคะคุณเหรินเจียหลุนเยอะเลยทีเดียวเอาใครมาเป็นนางเอกดีนะคะก็เลือกจากนางเอกเก่าๆของเขาเพราะว่าก็สนิทกันเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องเคมีดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าบทนางเอกนิดเดียวนะคะถ้าในนิยายต้นฉบับก็เน้นอีกทีว่าจาก 100% นะบทนางเอกน่าจะ 2% นะคะส่วนในเวอร์ชันละครมันต้องแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะจะได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพระเอกนางเอกให้พวกเราได้รู้สึกหวานๆมีอนาคตจะได้เห็นจูเนียร์อะไรแบบนี้ <laughs> จะได้เห็นแบบลูกๆของพระเอกอะไรแบบนี้นะคะนอกจากพระเอกนางเอกที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วนะคะยังมีนักแสดงที่ทรงพลังมากๆคืออยู่มานานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหานตงก็มาเล่นเรื่องนี้ด้วยคุณเหยียนอี้ควรนะคะเท่มากๆก็มาด้วยค่ะแน่นอนว่านะคะก็ต้องมาเล่นเป็นบทบาทที่มีมิติแน่นอนค่ะไม่ได้ มาเป็นแบบเถ้าแก่โรงเตี๊ยมแน่นอนนะคะพวกเขาคนหนึ่งจะต้องเล่นเป็นฝ่ายเทพเจ้าคนหนึ่งจะต้องเล่นเป็นฝ่ายมารนะคะแต่ว่าพวกเขานั้นก็มีการตีบทนะคะแล้วก็ทักษะการแสดงก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะเจอคุณเหยียนอี้ควรกับคุณหานตงเข้าไปนะคะนอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบที่โอ้ยโคตรจะคุ้นหน้าคุ้นตาค่ะเพราะว่านี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะดังนั้นนักแสดงที่มาก็พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาดีไม่ว่าจะเป็นคุณจูเจิงถิงนะคะคุณหมี่เลอร์คุณหมี่เลอร์ก็มาค่ะคุณเจียงซินนะคะคุณเจิ้งซีอี้นะคะคุณเฉินเสี่ยวเออแน่มาอีกแล้วนะคะคุณซูเจิงซีนะคะคุณปีเตอร์โฮของพวกเรามาของแอดวาน <laughs> เฮียปีเตอร์ของแอดวานมาอีกแล้วนะคะมาซูค่ะหวง คุณหวงคานนะคะแล้วก็คุณฉีหยานตี้นะคะรวมทั้งคุณหลิวเซียหนิงด้วยนะคะก็เป็นนักแสดงที่พวกเราคุ้นเคยแหละเห็นหน้าก็รู้เลยคนนี้ฉันเพิ่งเห็นเธอจากเรื่องนั้นนี่นามากันเต็มเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มดาวรุ่งหน้าตาดีนะคะอย่างหลิวซีหนิงนี่ก็กำลังได้รับการผลักดันนะคะจากเอเจนซี่อีกหน่อยเดี๋ยวได้เป็นนางเอกเดี่ยวๆแล้วหลิวซีหนิงนะคะแล้วก็มีคุณ ฉีหยานตี้นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็หน้าตาดีมากๆเลยค่ะก็ทุกคนนะคะรูปลักษณ์ดีค่ะแล้วความนิยมของพวกเขาขอให้มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะคุ้นหน้าคุ้นตาเดี๋ยวดีเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะโปรเจกต์นี้เป็น S+ เน้นอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นความหรูหราแล้วก็ความทรงพลังเอฟเฟกต์ CG เสื้อผ้าหน้าผมนะคะต้องออกมาอย่างฮาลูฮาลาแน่ๆพร้อมกับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ด้วยความมั่นใจค่ะทางไอชีอีก็เปิดตัวมานะคะปาดหน้าปัตตภีไร้พ่ายของทางVTV Thailand หรือว่า Tencent Video ไป 1 อาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หวานต้องติดตามดูอย่างแน่นอนนะคะเน้นชื่อไทยอีกทีหนึ่งเพลิงนรกไฟชีวิตค่ะ Burning Flames นะคะสำหรับเรื่องนี้เอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ